เอาติ๊บคำแพงนั่น อีพ่อเราใจปั้ม แล้วว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ยังแก้วสามประการ เอาซะก่อนพี่ เอาซะก่อน โอ้ย หมดบ้านมีลาวนี่ล่ะ ฟังลำเป็นกว่าหมู่ พู้นแล้ว คันเพิ่นเห็นเงินเนี่ย เพิ่นย่องทั่วทีปทั่วแดน บ่ได้ย่องทั่วทีป ท่านได้ถามลาวซื่อๆ ว่าลาวมีเมียบ่ อันตรายอย่าได้มีมาผ่าน มารเอ้ยมาร อย่าได้มีมาผจญ ขอให้คุณทั้งสาม คือพุทธัง ธัมมัง และสังฆัง จงมาปก จงมาบัง จงมากัง มาลำ ยามลำไว้ โอ้ยละหนอ ละนวลเอ๋ย ละแม่นว่าน้อนายกันสาธุเด้อ ผู้ข้าย่อมือน้อมคุณครูทุกเหล่า ย่อมือน้อมคุณครูทุกเหล่า คุณพระพุทธเจ้าจงมาค้ำเหลื่อมงำ คุณพระสงฆ์ก็ไว้น้อทั้งพร้อมธรณีคุณนา หากฉันผิดพลาดพลั้งจงมาขึ้นซอยสู่ คุณครูเพิ่นพร้อมอวยลงมา ยับยับย่อยเพิ่นพร้อมอวยลงมา ธงสีงาสีเขียวเที่ยวพาเนจรไทย ลีลายาย ลายายเชิญพระองค์ลงแท่นมาถึงแดนกว้างกุมทรงกว้างขวางพาม มื้อนี้ละมื้อนี้ผู้ข้าวางหัวคิดอิทธิพลจงบันดลหัวใจให้เลียนไหลคือน้ำ ตามหนูลำก็ไว้น้อมาแล้ว มาแล้วสมที่ม่วนไว้ก่อนประนมกวนใส่ท่านผู้ลำลงแข่งขันมา พอนั้นสิน้อมแนมแนมนำ แนมนำนกกระพองแนมนำสู่ขนุยนางนวง แนมนำแนมนำพี่หมอลำบ่จองมองอะไรก็สร้างตาม ยามนั้นละยามสุภาเลินลำคันเบอร์ให้เบิกลังสีบาพอดีควรคิดให้ยินแน่ต้องลงไว้ เฮืองใสปาง ใสป้าหนูศิลาพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่พี่น้องละมวลพร้อมพำกัน พำกันละมวลเห็นเจ้าภาพตกแต่ง เด้อคุณพ่อหัวใจหย่อนแยงแยง ดอกวันนี้ดิฉันลูกเคยไปรับงานเจ้าภาพหลายบ่อน บ่เห็นว่าใส่ซองคือนี่ตามเห็นตลอดบริเวณกุมปางบางถิ่น สวยสะอาด เอาอันนี้ละกลมกว้างหลวงผาเบิ่งอันใดกะงามแววตาสง่า สมไหลเด้สมกับนำเพิ่นว่าเนื้อองค์กองบุญ จ้างหลานอีกทีรุ่นสิเอาแต่คายอ จ้างขวัญตากันอีกทีรุ่นสิเอาแต่คายอ กันจะพอใจด้วยศรัทธาตกแต่ง เด้อคนเอาพ่อแปงปลาลำหาเกียง เต็มตู้โมเตียง มีครบเคียงเยียงโอไก่แพ้